Hello! Continuing off with the G M M T V twenty twenty-five lineup, we now have pondphuwin. Literally, I woke up and the first thing I saw was G M M T V's, like, you know, the poster posting, and I saw pondphuwin's post and I was screaming on top of my lungs because I needed another pondphuwin, and that picture just proved that we are gonna get a pondphuwin series. And now this is here, it's here, like we're gonna watch it, like, oh my god, I'm so glad we're doing, like, we're getting this. pondphuwin are like one of my main ships. Let's watch Me and Thee trailer together.
ในโลกนี้มีคนอยู่ไม่กี่แบบหรอกที่ผมไม่อยากเอาชีวิตเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย อย่างพวกที่มีชีวิตอันตราย มีตัว ตนลึกลับ
Oh my god. Pond looks good.
ชอบใช้อำนาจมืด และเต็มไปด้วยความรุนแรง
เอาเลยไหลเลย
โชคดีที่ชีวิตผมไม่มีเรื่องให้ต้องมาเจอคนแบบนั้นเท่าไหร่
Oh.
โอเค พี่ว่าอยู่แล้ว นายแบบเก่งก็ช่างภาพเก่งเออพี่พีทคืนนี้ห้ามเทงานเลี้ยงปิดกองนะ
Be careful what you say. Oh, Santa!
แต่ถ้าจะต้องโดนลากให้ไปยุ่งกับเรื่องที่ไม่ชอบจริงๆ ผมจะเรียกมันว่าความซวย
เอาลัน
ซึ่งน่าจะเป็นวันนี้แหละ
ขอโทษนะถ้าน้องผมไปรบกวนคุณเข้าอ่ะ ไอ้มาเฟียนั้นมันลวนลามรันอะเลยด่าทีนึงจะทำอะไรรันอะ
Ooh. Oh! But
วุ่นวายไม่เข้าเรื่อง
แล้วคุณจะเอาอะไรจากน้องผมอะ
ได้นอนด้วยก็คงจะดี
นอนด้วย คุณมีสติหน่อย
oh my god.
คุณนี่มันพอสอไหนแล้วเนี่ยคุณจะนอน กับใครคุณถามความสมัครใจเขายัง
Pond, what is this?
นี่มันรุนแรงไหมนะคุณ
รุนแรงไปเหรอเธอควรจะรู้ว่าทั้งหมดที่ฉันทำลงไปเนี่ยมันไม่ได้ถึงครึ่งหนึ่ง
Oh, the music, the background music.
ในความปรารถนาอันลุกโชนในจิตใจที่มีต่อเขาด้วยซ้ำ
ฮะ อะไรของ เขาวะเนี่ย
Why does it feel like he's
และรู้ไว้ด้วยว่าคนอย่างฉันน่ะ
saying a, a old
ไม่มีอะไรที่อยากได้ แล้วไม่
series dialogue or something like that?
ได้
เดี๋ยว
และเธอควรจะรู้ไว้ด้วย
Oh, it is.
ว่าคนอย่างฉัน
It is a
ไม่มีอะไรที่อยากได้แล้วไม่ได้
dialogue from a series. <laughs>
หรือว่าเธออยากจะสาดหน้าฉัน
แม่เลี้ยงด้วยละครหลังข่าวเหรอ ถ้าคุณชอบไอรันเนี่ยคุณก็จีบดีๆดิ
แบบไหนล่ะ
จีบอะทำไม่เป็นหรอ
เธอก็สอน ฉันสิ
Oh, he's gonna help him,
สั่งสอนฉัน
pursue him.
เอาให้สาแก่ใจเธอ
Est.
ต้องไปแล้วครับคุณที
ที่ธุรกิจเชียนลี
เจ้าของคาสินี่อะนะ
ก็เออสิ พับได้ยินมาว่าโหดกันทั้งบ้าน พี่อย่าไปมีปัญหากับเขาเลยนะ
จีบดีๆที่ว่านี่ฉันต้องเริ่มยังไง
ก็ลองซื้ออะไรให้เขาดูไหม
รถสักคันดีไหม
ฮะ
หรือว่าแหวนเพชร
มีสติหน่อยคุณ ที่
Oh my god. Who guessed that?
มันแพงเกินไป
ฉันว่ามันก็ไม่ได้แพงสักเท่าไหร่นะ
คุณก็ลองศึกษาเกี่ยวกับเขามากขึ้น ทำความรู้จัก กับเขาอะ
Pond is actually rich this time.
นั่นสินะ เธอเนี่ยคำแนะนำได้ ดีเอาไปสัก
Oh no, he was rich in We Are as well.
หมื่นหนึ่งพอไหม
เวลามีคนทำอะไรให้แล้วคุณรู้สึกดีคุณได้แค่ขอบคุณ
ขอบคุณ
ด้วยความยินดี
แล้วของอีกคนหนึ่งล่ะ
ใครครับ
พี่ชยรัตน์
Hmm.
หรือนี่คืออาการของชายหนุ่มที่กำลังตกหลุมรักใคร สักคน
I think we got a little sidetracked. Oh, this is so perfect for Pond.
ฉันว่า ฉันอยากทำน้ำหอมกลิ่นพีช
Mm.
บอสไม่ชอบกลิ่นฟรุตตี้ไม่ใช่เหรอครับ
He's changed.
ฉันเปลี่ยนใจละ
Mm, love that.
ผมเนี่ยชอบกาแฟร้านนี้มากเลยนะ
ฉันซื้อไว้ให้ละ
อืม
หมายถึง ฉันซื้อร้านนี้ไว้ให้เธอละ
It's oh my god.
ถามจริง
สรุปมีเพื่อนมาเตือนบ้างเห
Ooh, a swimming pool scene.
รอ ไม่มีนะ ไม่มีเพื่อนนะ
This business is not a place for the weak, not even for the people who let their emotions get in the way.
Oh, of course he has a sad story.
You know that, my dear son.
ผมเป็นเพื่อนให้บอสได้นะครับ
Oh, he's cute.
ไหวไหม
อ๋อไหวแต่ มัน
Is that ice water?
เย็นจนเจ็บไปหมดเลยอะ
Oh,
เวลาคุณลงคุณไม่เจ็บเหรอ
ก็เจ็บนะ แต่มันเจ็บจนไม่รู้สึกอะไรแล้วอะ
the visuals are so good.
คุณเองก็ลองรู้สึกได้เหมือนกันนะ
งั้นตอนนี้เรามารู้สึกไปพร้อมกันนะ
This is gonna be so good.
เท่านั้นที่สำคัญ
The visuals, like the cinematography is so good.
นี่คือวิธีการเอาใจแฟนแบบไม่จำกัดงบ
จัดคอนเสิร์ตส่วนตัว
ทำละ
ซื้อเกาะส่วนตัว
ก็มีแล้ว
ซื้อดวงดาวให้เธอ
ธรรมดามาก ขอตัวเลือกเพิ่มอีกได้ไหม
สร้างซีรีส์ที่เป็นเรื่องราวของคุณและเธอ
คุณสถาพรเหรอครับ บริษัทที่คุณทำซีรีส์อยู่เนี่ย
<laughs>
ขายไหม เดี๋ยวผมจะซื้อ
Did you just call Pita? <laughs> No, Pun in this character, I think it suits him so well. Like, oh, I'm the bad boy, but he's actually such a softie inside. I think that really suits Pond. Yeah, this is gonna be so good. Everything is so good. I wasn't expecting it to like all be so good. All of the storylines are so different to the previous year, and it's just I'm so surprised. I'm just really surprised about like how different all the storylines are. I wasn't expecting it to be that different.
It's great. I love it. All this, all of them that I've like watched so far. I haven't recorded everything, but everything like I've watched so far is just so good. Wow. Well done, G M M T V. This is great. Thank you. I'll see you in the next one. Bye.